รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบ 5 เสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนตลาดเย็นและกลางคืนของสระบุรีของดี 13 อำเภออยู่ติดตลาดหัวปลีเลยนะ <laughs> จะบอกให้
สระบุรี
มีดีทุกอย่าง
และทุกอำเภอ
มีดีไม่ซ้ำกัน
โอ้สาวชาวสระบุรี จากกันลา
ไม่ทราบว่าท่านเป็นใครคะ
อ๋อดิฉันนะคะภรรยาผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีค่ะหรือฐานะหนึ่งก็คือนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีจิตินันท์ชวลินสวัสดีค่ะ
และภารกิจของท่านก็คือช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนสระบุรี
ค่ะ
ให้อยู่ดีกินดีแม่นบอ
ใช่แล้วค่ะ
เพิ่งเปิดไปเมื่อเร็วๆนี้สำหรับตลาดวิถีภูมิปัญญาพื้นถิ่น 13 อำเภอของจังหวัดสระบุรีหรือหมู่บ้านโอท็อปวิลเลจไรท์เป็นตลาดเย็นและตลาดกลางคืน
เปิดโอกาสให้ในพื้นที่เนี่ยเอาคนที่ไม่มีโอกาสได้เคยไปค้าขายที่กรุงเทพก็เอามาขายในเชิงพื้นที่ประกอบกับทางจังหวัดเนี่ยได้งบ พัฒนาจังหวัดมาในงบปี 2568 พอดี
เป็นการเสริมรับกับตลาดหัวปลีที่เปิดกลางวันเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์
ช่วงนี้รัฐบาลกระทรวงมหาดไทยส่งเสริมเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เศรษฐกิจฐานรากและการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้คนในชุมชนก็ถือเป็นโอกาสดีพอดีครับก็ นำตัวเนี้ยมาเมิกมาจัดกันในการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากด้วย
ดูคุณนายท่านผู้ว่าสระบุรีนำชมดีกว่าทั้งหมด 13 อำเภอ
อันนี้อำเภอหนองแคมีหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่ความสุขค่ะ
มวกเหล็กเขาใส่เสื้อแดง
มวกเหล็กต้องเนื้อนุ่มนมดีกะรีปั๊บดังนะครับ
ต้องมีคำว่าปั๊บนะคะจำไว้
นั่นไม่มีปั๊บเนี่ยจะแย่แน่นอนเลยนะครับ
ถัดมา
เชิญพระเกียรติของเรา
ข้าวต้มมัด3 สีสระบุรีต้องเป็น3สีค่ะวิหารแดงมีแต่
ของดีดี
เห็ดครบวงจรจากสารไม้ไผ่ถักพรมเช็ดเท้า
ต่อมา
เลยสระบุรี อำเภอเสาไห้นั้นนี่ มีสาวร้องไห้จริงหรือ
ลาเสาให้ก่อนนะคะ ลาเสาให้ก่อนนะคะ ค่ะ อำเภอวังม่วงอัตลักษณ์ก็คือใบลานทองเอามาสานเป็นหมวกหรือสารพัดสรรพสิ่งเนี่ยค่ะ
ถัดไป
ผมเกิดที่หนองแซงนี่แหละ
ค่ะเป็นคนที่หนองแซงเลยนะคะแล้วก็ไปสร้างชื่อเสียงให้อำเภอหนองแซง
ชมยงเจ้าคงไม่รักเราจริง
อำเภอเมืองสระบุรีมีครก
มีครก
มีไม้กวาด
มีไม้กวาด
มีข้าวหลาม
มาต่อ
เผือกพื้นที่ GI อร่อยที่สุดในประเทศไทยค่ะผักหวาน
และนี่คืออำเภอ
บ้านหมอค่ะ
ค่ะ
มีเห็ดมิลกี้ปลาย่างกล้วยตากชาวดงข้าวกล้องปลอดสารเคมี
ดอนพุธของเรา
ไม่ธรรมดา
ค่ะ
มีต่อ
แก่งคอยขึ้นชื่อในเรื่องของมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
แก่งคอยหัวใจพี่คอยน้องอยู่
ไม่ต้องคอยแล้วค่ะ มา
ได้เลยค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ อำเภอสุดท้ายหนองต้องโดนมีทุกสิ่งทุกอย่างเด่นที่สุดคือแตงโมค่ะไม่มีที่ไหนเด่นเท่าหนองโดนมีเพียงฤดูเดียวเนื้อแน่นหวานฉ่ำเม็ดน้อยต้องชิมค่ะ
และอำเภอสุดท้าย
ผมก็เป็นคนอำเภอพุทธบาทจังหวัดสระบุรีด้วยนะครับก็อย่าหาว่า จังหวัดนิยมแล้วกันพูดง่ายๆรู้ตารู้ใจรู้ในสิ่งที่เราคิดอยากจะทำอะไรกัน
สระบุรีบ้านเรา
ไม่น้อยหน้าใคร
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าของดีของกินของใช้ของสระบุรีมีมากเกินการบรรยายขอรับ
ขอให้จังหวัดสระบุรีจง
เจริญ
ผู้คนในบ้านในเมืองนี้จง
เจริญ
สุขใจเสียจริงนี่เมื่อได้มาที่สระบุรีของเราผู้คนเข้มแข็งดังหินเลยเอาระเบิดภูเขาทุกวันเดือนปีแหล่งอาหารมักมีท่องเที่ยวก็ดีไม่เบา
ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณขอทุกคนมายนได้ทุกเย็นวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ของทุกสิ้นเดือนนะ <laughs> จะบอกให้
สุขใจเสียจริงนี่เมื่อได้มาที่สระบุรีของเราผู้คนเข้มแข็ง